สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ DISSIDIA Final Fantasy Opera Omnia นะครับ นี่ขอกลับมาพบกันนิดหน่อยนะ เพราะว่า มันมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ แล้วมันมีระบบใหม่เข้ามานะ ซึ่งจริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ช่วงนี้นี่หายไปอยู่สักพักนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้ว มีปัญหาด้านสุขภาพกับเวลานิดหน่อยครับ แต่วันนี้ครับเดี๋ยวจะมาช่วยรีวิว ตัวระบบใหม่กันให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไงกันครับ เราไปชมกันเลยดีกว่า โอเคครับ ระบบใหม่ที่เพิ่มมาเนี่ยก็ชื่อว่า enhancement board นะครับ แล้วก็มันจะมาพร้อมกับแคมเปญนี่เลยที่ชื่อว่า Enhance Campaign นะตัวแคมเปญนี่ก็ผมไม่พูดอะไรมากแล้วกันนะ มันก็จะมีแบบว่าแต้มคูณให้เล่นโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่เราจะมาพูดเจาะลึกถึงระบบใหม่กันเลยดีกว่า มันชื่อว่า enhancement board ครับ enhancement board ก็จะเหมือนเอ่อเหมือนเหมือน board ของ Summon ที่ก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำไปแล้วนะ แต่คราวนี้มันจะไม่ใช่ board พลัง passive ของ Summon แล้วครับ แต่ว่ามันจะเป็น passive ของตัวละครแต่ละตัวเลยนะ แต่ตอนนี้เขาปล่อยมาแค่ ยี่สิบสาม ตัวครับ ซึ่ง อ้าว เฮ้ย list เออ โอเค อย่าเด้งดิ <laughs> ซึ่ง list ตัวละครที่ปล่อยมา ยี่สิบสาม ตัวนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวตัวหลักแหละ ที่ใช้กันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะ Warrior of Light ครับ Onion อะไร เออ Onion Knight อะไรประมาณนี้ Debuff เทอร่าคาวินเซนต์แซกสคอแซกก็เป็นแทงยอดนิยม สคอก็เป็น ดี พี เอส ที่หลายคนใช้ครับ ทีดัสนี่ตัว debuff แบบระดับยอดครับ วานทีดัสอะไรพวกนี้ไลนิ่งนี่ตัวแบกเลยนะ ในเรื่อง ดี พี เอส นะครับ เซรานี่แม่งก็โคตรเทพครับ คือพวก skill อะไรนะ บี อาร์ วี Poison นะครับ ช่วยลบ Brave อีกฝั่งอะไรอย่างนี้ยัสโตล่านี่ก็เป็นตัวเดียวที่ชุบได้ ไม่ใช่ตัวเดียว มีแอลิสอีกตัวชุบได้ ตัวตัวเด็ดๆก็มีครับแรมตัวตัวเอ่ออย่าเรียกว่าตัวเด็ดดีกว่า เรียกว่าตัวที่แบบ หลักๆนะ สามัญประจำบ้านเนี่ยเนี่ย พวกยัสโตล่าแรมซ่าไลนิ่งครับ ชาตโต้นี่ก็ดี สคอแซกอะไรประมาณนี้นะ Warrior of Light ครับ โอเค เดี๋ยวเราไป part ต่อไปเลย เราจะบอก เอ่อ จะมาคุยกันเรื่อง enhancement board นี่แหละครับวันนี้นะครับ ที่อยากมาคุยนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ subscribe ก็ subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค enhancement board คืออะไร เราไปดู detail กันเลยดีกว่า โอเค enhancement board นะครับ มันก็คือ board ใหม่ที่ปลดล็อกมานั่นเองนะ ซึ่งตอนเนี้ย board Summon นะ ผมเคยพูดถึงไปแล้ว ยังไงเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายวิดีโอแล้วกันนะครับ ว่า board Summon คืออะไรนะครับ ถ้าไปคุยเรื่อง board Summon แล้วก็จะทำให้รู้ เข้าใจ enhancement board ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้ตัวละครทั้ง ยี่สิบสาม ตัวนี้มันจะปลดล็อก board ใหม่ขึ้นมานะ ซึ่ง board พวกนี้มันก็จะมี node เหมือนเหมือนเหมือนกันแหละ เหมือน Summon board แต่แล้วก็จะมีพวก Passive Ability ต่างๆให้ปลดล็อกนะ ซึ่งอันนี้ผมว่ามันดีมาก เพราะว่ามันเป็น Passive ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องโดยตรง กับ skill หลักๆของ character ตัวนั้นครับเนี่ย เช่นถ้าเป็น Cloud นี่ก็แบบ Cross Slash แรงขึ้นอะไรประมาณนี้ โอเคครับ ทีนี้มันจะมีพวก node ที่ล็อกกุญแจอยู่อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องไปเคลียร์เงื่อนไขก่อน ซึ่งส่วนใหญ่เงื่อนไขก็น่าจะเป็นแบบว่าปลดล็อก passive อาวุธนะ อาวุธ ซี พี สิบห้า ซี พี สามสิบห้า อะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่ละ node นะ สามารถ level up ได้ด้วย ไม่ได้อัพ node เดียวแล้วจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เราอัพ node นี้เป็นเลเวลหนึ่งปุ๊บ เราสามารถมา level up เป็นเลเวลสองได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งการจะอัพ node พวกนี้ได้เนี่ย เราต้องจำเป็นต้องใช้ enhancement point นะครับ ทีนี้ enhancement point เนี่ย มันหาได้จากไหนบ้าง อืม มันมาจาก quest ครับ ซึ่ง quest ที่จะมี enhancement point เนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ แสงศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ข้างบนนี้นะครับ พอเราชนะเนี่ย มันจะเหมือน farm board ทั่วไปเลย พอเราชนะเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ enhancement point มา อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าใช้ tome boost ได้หรือเปล่า แต่ผมว่าได้ เพราะว่า inter- จากดูจาก interface มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ กับพวกแต้ม summon ผมว่าจะใช้ น่าจะใช้ tome boost ได้ครับ โอเคครับ ทีนี้มันมีข้อจำกัดอยู่นิดนึง คือในหนึ่ง mission เนี่ย เราจะ farm enhancement point เนี่ย มี cap อยู่นะ อย่างอันเนี้ย ห้าพัน point พอเต็มปุ๊บ ก็ farm ต่อไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่ง point นั้นมันน่าจะแชร์กันนะ กับตัวละครแต่ละตัว โอเคครับ เขาก็กันนะ ไม่ให้พวกแบบไอ้เหี้ยไปไกลแบบก้าวกระโดดเกิน โอเคครับ ไปดูกันดีกว่า ตอนนี้ก็ได้ point มาจำนวนหนึ่งนะครับ จากไป farm มาก่อนหน้านี้อาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่าอย่างน้อยก็น่าจะพอทดลองให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูได้นะ point นี่มันแชร์กันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะแชร์กันแหละเนาะ เดี๋ยวก็ดูเนี่ยอย่างตัวที่มันยังไม่ได้สร้างตัว enhancement board มาก็ยังเป็นล็อกอยู่ เดี๋ยวก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆแหละ คล้ายๆ level cap กับ อี เอ็กซ์ ก่อนหน้านี้ครับ โอเค ทีนี้ interface ในหน้าจอการอัพ board มันก็จะแตกต่างไปนะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น board แบบนี้ ตอนนี้มันจะมีผลึกคริสตัลเพิ่มมาอย่างเงี้ยครับ เป็นคริสตัลแบบเหมือนเป็น enhancement board นะ ลองกดไปดูกันเลย โอเค นี่คือ node ของ Cloud ของผมนะครับ node แรกเนี่ยก็ต้องปลดล็อก Mighty Cross Slash ก่อนเลยนะ ล็อกเลยครับ โอเคครับ ใช้ point รวมกัน อันนี้ผมเคลียร์แล้วก็ปลดล็อกได้แล้ว เยี่ยมฮะ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ทีนี้มันก็จะ ปลดล็อก point มาแบบใช้ร่วมกันเนาะ เนี่ย เป็น point รวม ไม่ได้แบบแยกเก็บของใครของมันเหมือนตอน summon board แล้วนะครับ ก็คือเป็น point รวมไปเลย พอรวมเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็ไปแจกจ่ายเอาเองนะ ว่าใครจะอัพอันไหนมากน้อยครับ ซึ่งในการที่มันมี cap เนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่า ในการที่เราจะอัพเนี่ย เราต้องตัดสินใจนะครับ ว่าจะแบบกระจาย point ให้ทุกคนหลายๆฮีโร่นะ ได้ใช้อย่างสม่ำเสมอทั่วถึง หรือว่าเราจะเน้นไปเลยตัวละครแต่ตัว ผมขอลอง ข่าวหน่อยแล้วกัน ไอ้ช่องนี้มันคืออะไรวะ ทำไมมันช่องเปล่า แต่ก็อัพตรงนี้ได้แล้วนี่ โอเคครับ จริงผมชอบสกิล Cross Slash นะครับ มันช่วย disable ศัตรูได้ มันก็ตีต่อเนื่อง อัพอย่างนี้แล้วกัน Cross Slash level สอง นี่ทำอะไรได้วะ บี อาร์ วี Attack Advance อืม โอเค ที่พูดง่ายก็คือทำให้ Cross Slash มันแรงกว่า Max บี อาร์ วี เราไปอีกนะครับ แต่ถ้าไม่ ถ้าไม่มี ไม่ได้มี Attack ที่แรงพอไม่มีประโยชน์นะ คือมันแค่ขยาย cap ขยาย บี อาร์ วี สูงสุดที่จะทำได้ ไม่ได้แปลว่าจะทำได้สูงนะ วันนี้คือเหมือนกัน อืม ใช่ไหม เหมือนกันเนาะ โอเคครับ อันนี้ผมพักไว้ก่อน ลองมาดู Meteor Rain มันช่วยอะไรบ้าง โอ้ อันนี้ปลดล็อก แปดสิบ point ไว้ เยอะกว่า Mighty Meteor Rain นี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ ตี บี อาร์ วี แรงกว่าเดิม มีอะไรวะ บี อาร์ วี Attack Advance Level หนึ่ง โอเค ไปอัพ Cross Slash ก็ได้วะ <laughs> อ่า แล้วพออัพเลยจุด เอ่อ กุญแจล็อกที่สองมาเนี่ย มันเหมือนมันมีสาม wing นะตอนเนี้ย แต่ละตัว ตัวอื่นไม่รู้เหมือนกันบ้างนะ แต่น่าจะเหมือน ผมว่ามันก็มีสาม wing แหละ ซึ่งแต่ละ wing ก็คือ skill หนึ่งใช่ไหม Mighty Cross Slash skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็ skill อี เอ็กซ์ ครับ อืม ประมาณนั้น ถ้าเราอัพมาทางนี้มันก็จะเป็นทางของ skill skill สอง อัพทางนี้เป็นทาง skill หนึ่ง อันนี้เป็นทางของ skill อี เอ็กซ์ ก็ลองดูว่าตัวเรา อี เอ็กซ์ มันมาบ่อยขนาดไหน ถ้ามันมาบ่อยมันก็คุ้มที่จะอัพ นี่บวก ซี พี ขึ้นไปอีก น่าจะต้องบวกแหละ เพราะว่าหลังจากนี้มันจะมี <laughs> passive ให้ equip อีกเยอะนะ Cross slash critical hit ทำอะไรได้วะ โอเค ก็ตี บี แอล วี แรงขึ้น โอเค เมื่อกี้มาขยายแคป บี แอล วี ให้เรา นี่ก็ทำให้เราตี บี แอล วี แรงขึ้น โอเคครับ อันนี้ผมเคลียร์แล้ว เพราะผมได้ดาบนี้มาแล้วครับ หมายที่ cross slash โอเค อะไรพวกนี้ก็เป็นพวกตีแรง cross slash แรง โอเคครับ ก็แรงขึ้นไปอีก กดไป เอช พี Attack up ปลดหน่อย จะจะเอาหีบ จังหวะนี้มันต้องเอาหีบแล้ว ตอนนี้ต้อง farm เพชรรอเดือนหน้า <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ เอ๊ะทำไมมันไม่ให้หีบเราอ่ะ อ้าว กดแล้วมันไม่ได้หีบแล้ววะ ช่างมันแล้วกัน ค่อยมาดู เออเหรอหรือว่ามันอะไร เอาละครับ ทีนี้ขอมาลองดูฮีโร่อีกตัวดูบ้างนะ ลองดูแซกดูบ้าง นี่เหมือนกัน skill แรกก็เป็น Chain Slash แรง ไม่มีอะไรครับ อืม อันนี้ก็ปลดล็อก Crystal Level กับปลดล็อกจากการอัพอาวุธ เลเวล สิบห้า หมายที่ Chain Slash อ๋อก็เนี่ย อันนี้ก็อัพ skill หนึ่งอ่ะ พูดง่ายๆ อัพ skill สอง อัพ skill อี เอ็กซ์ คล้ายกันปะวะ อ๋อ คล้ายกันครับ อืม สรุปก็องค์ประกอบของตัว board ก็คล้ายๆกันนะ ก็คืออัพ skill หนึ่ง อัพ skill สอง อัพ skill สาม และที่เหลือก็จะเป็นพวกอัพประสิทธิภาพต่างๆครับ เช่นให้ skill มันขโมย บี แอล วี ได้มากขึ้น บี แอล วี cap สูงสุดมากขึ้น แล้วก็จะมีปลดล็อกพวก ซี พี point ให้ไปถึงสุดนี้ก็จะได้หีบ แต่เมื่อกี้กดหีบไม่ได้ ไม่รู้แม่งเอ๋อหรือว่าผมยังไม่เคลียร์เงื่อนไขที่จำเป็นนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการมาเอ่อ preview ไม่ใช่รีวิวดิ ต้องเรียกว่า preview <laughs> นะครับ การเยี่ยมชมตัว enhancement board นะครับ สั้นๆ โอเค ไงก็เพื่อนๆลองไปประยุกต์กันดูนะครับ แล้วแต่เลย แต่ละคนนะว่าจะ อัพยังไงนะครับ แต่ว่า เออ ผมมีนิดนึงว่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จะให้ดู ก็แค่จะให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเราจะหา enhancement point ได้จากไหนบ้างนะ ส่งท้ายก่อนไปนะครับ จะเออไหนวะ Receptor ตอนนี้มัน quest ไหนวะ อ๋อ นี่ไงฮะ เนี่ยเป็น quest raid นะครับ quest raid ก็คือเป็น quest ที่คนทั้งเซิร์ฟช่วยกันทำเนาะ แล้วก็แบ่งรางวัลกันไป มีทั้งรางวัลส่วนตัวแล้วก็รางวัลส่วนรวมครับ แชร์ๆกัน ตอนนี้ผมก็ได้มา พันแปดสี่สิบ นะครับ กับ point เต็ม ห้าพัน point นะ ยังไม่ได้คำนวณเหมือนกันว่าแต่ละ board เนี่ย ถ้าเอาให้เต็มของหนึ่งฮีโร่เนี่ย มันต้องใช้กี่ point นะ แต่เท่าที่คะเนจาก ตาเมื่อกี้นะครับ มันน่าจะมีสัก ห้าสิบ ช่อง หกสิบ ช่องแหละ ผมคิดว่านะ ประมาณนั้นครับ ถ้าสมมติตีว่า ห้าสิบ ช่อง ช่องละ สี่สิบ แต้ม แปด สี่ เอ้ย ห้า สี่ ยี่สิบ สองพัน point เหรอ สองพัน point เต็มหนึ่ง board อะไรประมาณนี้ คำนวณเอง <laughs> แบบเร็วๆเนาะ ก็ อาจจะไม่ตรง ยังไงก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมจนจบนะครับ อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้านะครับ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับ ที่หายไปนานนะ แล้วก็คลิปนี้ก็ อาจจะไม่ได้มี production ตัดต่ออะไรดีมากนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าอัดไปกันแบบสดๆ แบบ จริงๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อครับใน ไลฟ์หน้า เอ้ย ไม่ใช่ไลฟ์หน้า ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ